ครับ ต่อไปเราจะมาพิสูจน์สูตรผลบวกจำนวนคู่ ผลบวกจำนวนเต็มคู่นะครับผลบวกจำนวนนับคู่ n พจน์แรกที่เรียงกัน ครับสูตรมันจะว่าไว้แบบนี้ครับ ผลบวกจำนวนนับคู่ n พจน์แรก มันจะมีค่าเท่ากับ n คูณด้วย n บวก1ครับ ถ้าเราเขียนอย่างนี้ เราเรียกว่าผลบวกจำนวนนับคู่1พจน์แรก ถ้าเราเขียนอย่างนี้ก็คือผลบวกจำนวนนับคู่2พจน์แรก คำว่าพจน์แรกเนี่ยจำนวนคู่พจน์แรก จำนวนนับคู่พจน์แรก ก็คือเลข2ครับนั้นต้องเริ่มต้นจาก2อย่างเดียวนะครับเริ่มต้นจากเลขตัวอื่นไม่ได้เลย ไม่งั้นมันจะไม่สามารถใช้คำว่าพจน์แรกได้ ถ้าเราเขียนอย่างนี้ ก็คือผลบวกจำนวนนับคู่3พจน์แรก ถ้าเราเขียนอย่างนี้ ก็คือผลบวกจำนวนนับคู่4พจน์แรก8เนี่ยคือพจน์ที่4 6เนี่ยคือพจน์ที่3 4เนี่ยคือพจน์ที่2สังเกตความสัมพันธ์เชื่อมโยงนะครับ นะตัวเลขกับพจน์ที่ของมัน เจ้า8เนี่ย มันคือ2คูณ4 2คูณพจน์ที่ของมัน เจ้า6มันก็คือ2คูณ3เจ้า4มันก็คือ2คูณ2ดังนั้นถ้าบอกว่าผลบวกจำนวนนับคู่10พจน์แรก10พจน์แรกนะ ก็ต้องบวกไปถึง2คูณ10อย่างเงี้ยเรียกผลบวกจำนวนนับคู่10พจน์แรก ถ้า50พจน์แรก ก็ต้อง2บวก4บวก6บวกไปถึง2คูณ50ซึ่งก็คือ100นะครับบวกไปถึง100อย่างนี้จะเรียกผลบวกจำนวนนับคู่50พจน์แรก ดังนั้นถ้าเราบอกว่าผลบวกจำนวนนับคู่ n พจน์แรกหน้าตาของมันก็เลยต้องเป็นแบบนี้นะ ผลบวกจำนวนนับคู่50พจน์แรกแล้วก็ต้นผลบวกจำนวนนับคู่ n พจน์แรก หน้าตาของมันก็เลยต้องเป็นอย่างนี้นะครับ2บวก4บวก6บวกไปเรื่อยๆจนถึงพจน์ที่ n ของมันก็คือ2คูณ n ครับ2คูณ n ก็คือ 2n ผลบวกจำนวนนับคู่ n พจน์แรก2บวก4บวก6บวกไปเรื่อยๆจนถึง 2n ซึ่งตรงเนี้ยมันจะได้ n คูณ n บวก1ซึ่งเราจะกำลังจะมาพิสูจน์มันกัน นะครับ ตรงนี้คือจำนวนนับคู่พจน์ที่ n นะครับ จำนวนนับคู่พจน์ที่ n มีค่าเท่ากับ 2n มาเริ่มดูกัน ลองนับจำนวนสี่เหลี่ยม นะครับ อันนี้ก็คือ2ภาพต่อไป อันนี้คือ2รูปเดิม นี่คือส่วนที่มันเพิ่มขึ้นมา เด็กจะเห็นว่ามันเพิ่มขึ้นมา4รูป เพิ่มสี่เหลี่ยมขึ้นมา4รูปก็เลยเป็น2บวก4ต่อไป นี่ก็คือ2บวก4ครับจากรูปก่อนหน้านะครับ แล้วมันก็มีตรงนี้นะครับ1 2 3 4 5 6เลยเป็น2บวก4บวก6นะครับ2บวก4 บวก6บวก8ดูนะ1 2 3 4 5 6 7 8อีกตรงนี้ก็เรียกว่าผลบวกจำนวนนับคู่1พจน์แรก อันนี้ผลบวกจำนวนนับคู่2พจน์แรกผลบวกจำนวนนับคู่3พจน์แรกผลบวกจำนวนนับคู่4พจน์แรก ก็เรียกผลบวกจำนวนนับคู่4พจน์แรก เจ้า8เนี่ยมันคือ2คูณ4เจ้า6มันคือ2คูณ3เจ้า4มันคือ2คูณ2เจ้า2มันคือ2คูณ1หรือว่าเราจะเรียกตรงนี้ว่าผลบวกจำนวนนับคู่1พจน์แรก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าตาของผลบวกจำนวนนับคู่ n พจน์แรก หน้าตาของมันก็เลยต้องเป็นแบบนี้นะครับ2บวก4บวก6บวก8บวกไปจนถึงพจน์ที่ n ของมัน พจน์ที่ n ของมันก็คือ2คูณ n ก็คือ 2n นะครับ เอาละแล้วมันจะมีค่าเท่าไหร่ลองมาสังเกต ในภาพบนสุดนะครับ เรากล่าวได้ว่า มันมี1แถวแถวละ2ลูก1แถว แถวละ2ลูก สี่เหลี่ยม ครับอยู่1แถวแถวละ2ลูก ดังนั้นจำนวนของสี่เหลี่ยมก็เลยกลายเป็น1คูณ2ออกมารูปที่2นะครับจะเห็นว่ามี2แถวครับ แต่ละแถวมี3ลูก2แถวแถวละ3ลูก งั้นจำนวนสี่เหลี่ยมก็เลยเป็น2คูณ3ในรูปที่3รูปต่อมานะครับจะมี3แถวนะครับ แถว1แถว2แถว3 3แถวนะครับแต่ละแถวจะมี4ลูก งั้นจำนวนสี่เหลี่ยม ก็เลยเป็น3แถวแถวละ4ลูก ก็เลยเป็น3คูณ4อันนี้นะครับรูปที่4นะครับ จะมี4แถว1 2 3 4 4แถวนะครับแต่ละแถวมี1 2 3 4 5 4แถวแต่ละแถวมี5ลูก จากนั้นก็เลยกลายเป็น4คูณ5นะครับ เอาละครับงั้นจากการสังเกตนะครับ อย่างเช่นบวกไปถึงพจน์ที่3ก็จะ3แถว บวกถึงพจน์ที่3 3แถวแถวละ4ลูก บวกถึงพจน์ที่3มันก็จะเป็น3คูณ4บวกถึงพจน์ที่2มันก็2คูณ3บวกถึงพจน์ที่3มันก็3คูณ4บวกถึงพจน์ที่4มันก็4คูณ5ดังนั้น สมมติได้เล่นนะครับถ้าบวกถึงพจน์ที่10มันควรจะเป็นอะไรคูณอะไรครับ
10 คูณ 11ครับ
โอ้ใช่ครับนะ ถ้าบวกถึงพจน์ที่10นะครับมันก็จะมี10แถวแถวละ11ลูก ก็10คูณ11ดังนั้นอันนี้ครับบวกถึงพจน์ที่ n นะครับนะ ผมบอกว่าบวกถึงแถว บวกถึงพจน์ที่ n นะครับ มันก็ต้องมี n แถวแถวละ n บวก1ลูก นะครับ ตรงนี้มันก็เลยกลายเป็น n คูณด้วย n บวก1 ครับ จากว่ามันจะมีทั้งหมด n แถว แต่ละแถวมี n บวก1ลูก ก็เลย สรุปเป็นสูตรได้แบบนี้ครับ n คูณด้วย n บวก1บวกจำนวนนับคู่ n พจน์แรกนะครับถ้าเราพิสูจน์จาก รูปภาพนะครับ4พจน์แรกก็จะเป็น4แถว ก็จะเท่ากับเลขตัวหน้า3พจน์แรกก็จะได้3แถวก็จะได้เท่ากับเลขตัวหน้า ในขณะที่เลขตัวหลังมันจะมากกว่าเลขตัวหน้าอยู่หนึ่งเสมอเลย ดังนั้นเนี่ย ถ้าบวกจนถึงพจน์ที่ n นะครับ ตรงนี้ก็เลยต้องเป็น n ครับ ตัวเลขที่เอามาคูณกันนะครับตัวหน้าก็ต้องเป็น n ตัวหลังจะมากกว่าตัวหน้าอยู่1เสมอ มากกว่า n อยู่1ก็คือ n บวก1ก็เลยกลายเป็น n คูณ n บวก1นะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปก็จะมาดูการพิสูจน์ผลบวกจำนวนนับคี่บ้างนะครับ ไหนลองมาหัดใช้ผลบวกจำนวนนับคู่กันสักนิดหนึ่งนะครับ2บวก4บวก6บวก8บวกถึง40 40เนี่ยเป็นจำนวนนับคู่พจน์ที่ เท่าไหร่ครับ
20ครับ
ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เราจะเรียกมันว่า ผลบวก จำนวนนับคู่20พจน์แรก บวกจำนวนนับคู่20พจน์แรก แทนค่าตามสูตรมันจึงได้20ก็คือเลขตัวหน้านะครับเลขตัวหน้าจะเป็น20เลขตัวหลังจะมากกว่าตัวหน้าอยู่หนึ่ง หรือว่า n คูณกับ n บวก1เนี่ยเจ้าเนี่ยคือค่า n เจ้าเนี่ยคือค่า n มันก็ต้องไปคูณกับ21 ก็จะได้ 420 เอาใหม่ 2บวก4บวก6บวกไปถึง 150 ก็ต้องมาคิดแล้วว่า 150 เป็นจำนวนนับคู่พจน์ที่เท่าไหร่ใช่ไหมครับ จำนวนนับคู่พจน์ที่ n มันคือ2คูณ n เพราะฉะนั้น 150 มันจะเป็นพจน์ที่เท่าไหร่ก็ต้องเขียนในรูปของ2คูณอะไรสักอย่างหนึ่ง มันคือ2คูณอะไรครับ
75ครับ
ดังนั้นตรงนี้เราก็จะเรียกมันว่า ผลบวกจำนวนนับคู่ 75 พจน์แรก n ก็คือ 75 นะครับ งั้นถ้าแทนตามสูตรนะครับ n คูณด้วย n บวก1ก็จะเป็น 75 คูณกับ 76ไอเนี่ยตัว n ไอเนี่ยตัว n บวก1ก็จะได้ออกมาเป็น 5,700 นะครับ โอเค วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ